ไข่กระทะเป็นเมนูอาหารเช้าง่ายๆ ที่ทำได้เองที่บ้านมาดูวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบ 1. ไข่ไก่ 2 ฟอง 2. หมูสับ 50 กรัม 3. กุนเชียงหั่นบาง 1 ชิ้น 4. หมูยอหั่นบาง 2-3 ชิ้น 5. เนยสดหรือเนยจืด 1 ช้อนโต๊ะ 6. ต้นหอมซอยสำหรับโรยหน้า 7. ซอสปรุงรสหรือน้ำปลา 8. พริกไทยป่น ขีดขีดขีด วิธีทำ 1. เตรียมส่วนประกอบ ลวกหมูสับในน้ำเดือดให้สุกและพักไว้ ทอดกุนเชียงในกระทะจนเหลืองหอมและพักไว้ 2. ตั้งกระทะ ใช้กระทะขนาดเล็กหรือกระทะไข่กระทะโดยเฉพาะ ใส่เนยลงในกระทะรอจนเนยละลายและเริ่มมีกลิ่นหอม 3. ทอดไข่ ตอกไข่ไก่ใส่กระทะแล้วปรุงรสด้วยซอสปรุงรสและพริกไทยเล็กน้อย ลดไฟลงเป็นไฟอ่อนเพื่อให้ไข่สุกแบบพอดี 4. ใส่เครื่องเคียง วางหมูสับกุนเชียงและหมูยอที่เตรียมไว้ลงบนไข่ ปิดฝาไว้สักครู่เพื่อให้เครื่องเคียงอุ่น 5. ตกแต่งและเสิร์ฟ โรยต้นหอมซอยด้านบนเพิ่มพริกไทยตามชอบ เสิร์ฟพร้อมขนมปังหรือซอสพริกตามความชอบ ง่ายและอร่อยมากค่ะลองทำดูนะคะ